สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะเป็น Introduction หรือบทนำนะครับ ในการเขียนแบบ Basic สอง มิตินะครับ ไปสู่ สาม มิตินะครับ ก็คือเดี๋ยวจะดับแบบนะครับ ให้ดูสั้นๆง่ายๆนะครับว่าจากการขึ้นรูป สาม มิติด้วยแบบ สอง มิติของเราเนี่ยสามารถทำได้ยังไงนะครับผม ก่อนอื่นนะครับสำหรับ คนที่เรียนหรือว่าคนที่เคยศึกษากับผมมาก่อนเนี่ย ผมจะเคยพาทำตัวที่เป็น เทมเพลตเนาะสำหรับขึ้นงาน สาม มิติไว้นะครับ ก็จะได้ใช้กันแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เคย ดูหรือว่ายังไม่เคยศึกษามาก่อน หรือว่ายังไม่เคยได้ทำตามในรูปแบบเทมเพลตที่ผมพา จัดเตรียมไว้ให้ก่อนหน้านี้ครับ ในลักษณะของหน้าต่างในการดีไซน์ตัว สาม มิติของผมเนี่ยผมจะใช้หน้าต่างเทมเพลตตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครยังไม่มีการ set up ในส่วนที่เป็นหน้าต่างเทมเพลตตัวนี้นะครับ ก็สามารถนะครับกลับไปย้อนดูในคลิป ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้เรียบเรียงเป็นไทม์ไลน์คอร์สมาให้เนาะก็สามารถกลับไปย้อนดูนะครับ แล้วก็ set up ให้ได้หน้าต่างในลักษณะนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาดูคลิปนี้กัน ครับสำหรับ ในส่วนนี้นะครับ ผมจะเริ่มการวาดแบบนะครับ จากชิ้นงานง่ายๆก่อนนะครับ โดยใช้มุมมองนะครับ ที่เป็นในลักษณะมุมมองด้าน Top View นะครับ ผมหรือใครจะมาเปลี่ยนมุมมองในบริเวณนี้ก็ได้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็จะไม่ลดลดนะครับ หรือลดเวลาในการที่จะมาคลิกนะครับ ซ้ำๆนะครับ เพื่อให้มีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตัวมุมมองเนาะ อย่างตัวนี้ก็สามารถคลิกได้เลยนะครับสำหรับปรับเปลี่ยนในมุมมองต่างๆ จะเห็นได้ว่ามุมมองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงได้จากการคลิกตัวไอคอนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มดีไซน์จากมุมมอง top นะครับ โดยจะวาดเป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆขึ้นมานะครับหนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็ ใช้เครื่องมือวงกลมนะครับ circle ของเราวาดขึ้นมาเป็นวงกลมง่ายๆหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็จะวาดในลักษณะของเส้นนะครับ ผมขึ้นมาเป็นที่รูปร่างที่ต่างออกไปหน่อยนะครับ ผมจาก ทรงเรขาคณิตเนาะในลักษณะนี้หนึ่งชิ้นนะครับ เราจะมีระเบียบวิธีการในการขึ้นรูปสามมิติยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านทำในคลิปนี้ครับสั้นๆครับผม ก่อนอื่นนะครับ ปรับมุมมองไปเป็นลักษณะของ isometric ครับ โดยใช้คลิกที่ไอคอนตรงนี้ครับ จากนั้นครับใช้คำสั่ง extrude ครับ คลุมไปที่ชิ้นงานก่อนนะครับ ใช้คำสั่ง extrude นะครับ ผมเลือกที่ไอคอนนี้ครับ หรือใครจะพิมพ์ก็ได้ครับ ใช้คำสั่ง ext เนาะ ถ้าใครพิมพ์ ext ตัวนี้ครับ แล้วก็กด space bar หนึ่งครั้ง ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันครับ หรือถ้าใครมือใหม่นะครับสำหรับการใช้งานนะครับ เลือกตัวเครื่องมือ เลือก คำสั่ง extrude ที่เป็นไอคอนนี้ครับตัวชิ้นงานก็จะเด้งในลักษณะ extrude ขึ้นมาให้เองนะครับผม ตรงนี้ผม extrude ขึ้นไป ห้า นะครับ ผมก็พิมพ์ ห้า ได้เลย แล้วก็กด enter ครับ ต่อมานะครับ ผมต้องการ extrude ในตัวนี้ครับ คราวนี้ผมไม่เลือกไอคอนแล้วนะครับ ผมจะทำการพิมพ์คำสั่งครับ พิมพ์ ext ครับผม จากนั้นกด space bar เพื่อยืนยันเลือกใช้คำสั่งกับวัตถุวัตถุนี้อีกครั้งครับ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถ ขึ้นรูปสามมิติได้แล้วนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ผมต้องการขึ้นรูปไปเจ็ดผมก็พิมพ์เจ็ดแล้วก็กด enter ยืนยันครับ คราวนี้ครับเรามาดูในส่วนที่เราใช้เส้นในการวาดเนาะ ส่วนใหญ่เราจะใช้เส้นในการ draft อยู่แล้วเนาะ เราไม่อาจสามารถใช้ในทรงเรขาคณิต draft เพื่อขึ้นรูปสามมิติทั่วไปได้เลยอย่างนี้คืออ่ะอาจอาจจะเป็นส่วนน้อยนะครับผม ลองใช้คำสั่ง extrude ครับอ่าเลือกชิ้นงาน เลือกให้หมดทุกเส้นนะครับ ผมใช้คำสั่ง extrude เห็นได้ว่าการ extrude ของมันเนี่ยไม่ได้มีพื้นผิวที่เป็นในลักษณะของ solid อ่ะเรารู้ยังไงว่าไม่เป็นในลักษณะของ solid เรามาเปลี่ยนมุมมองตรงนี้ครับ เลือก สอง ดี wireframe ตรงนี้ครับ คลิกลงมา เลือกในมุมมอง Shade with Edge ครับ เห็นว่า สอง ชิ้นนี้นะครับ เป็นลักษณะอ่าชิ้นที่สองอ่าชิ้นงานที่ตันเนาะอ่าส่วนคราวนี้ครับ ชิ้นงานตัวนี้นะครับ มันไม่สามารถระบุเป็นชิ้นงานชิ้นเดียวกันได้นะครับ แล้วชิ้นงานก็จะกลวงด้วยไม่ตันเนาะ อย่างที่ผมอ่าจะหมุนให้ดูนะครับ การหมุนนะครับในของอ่ารูปแบบสามมิตินะครับผมใช้กดปุ่ม Shift ครับบนแป้นพิมพ์นะครับ แล้วก็กดปุ่ม scroll เมาส์ค้างนะครับผมกดปุ่ม Shift กับปุ่ม scroll เมาส์ค้างแล้วทำการอ่าเลื่อนเมาส์ตัวนี้ครับอ่าหมุนเมาส์ไปจะเห็นว่าตรงนี้ครับมันไม่ตันเนาะมันกลวงทีนี้ครับจะทำยังไงเพื่อขึ้นรูปตัวนี้ครับไม่ให้เป็นลักษณะของ Surface ตรงนี้เขาเรียกว่าลักษณะการ Extrude แบบ Surface นะครับผมจะไม่มีปริมาตรนะครับผมไม่สามารถคิดปริมาตรได้อ่าเราทำยังไง ผมขอกดย้อนกลับก่อนนะครับ การกดย้อนกลับของผมนะครับอ่าการกดย้อนกลับของผมนะครับ สามารถกดได้ตรงนี้นะครับผมก็ได้นะครับ เป็นปุ่ม undo เนาะหรือว่าจะกด U นะครับ อันนี้ก็แทนลักษณะ undo คำสั่ง undo เหมือนกัน กด U แล้วกด space bar ครับ ซ้ำๆนะครับผมอ่ากด space bar ซ้ำๆเลยเนาะโอเค คราวนี้ครับเราจะขึ้นรูปยังไงให้มีลักษณะเป็นอ่า solid นะครับผม เราใช้คำสั่งนี้ครับ region ครับผม reg ครับ พิมพ์ reg นะครับ แล้วก็กดเอาใช้เมาส์มากดคำสั่งตัวนี้เลยก็ได้ หรือว่ากดอ่าอ่ากดคำสั่งนะครับ แล้วก็คลุมในส่วนของตัวชิ้นงานครับ แล้วก็กด Space Bar เพื่อยืนยันเลือกใช้คำสั่งนี้อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ครับ เมื่อเรามาเปลี่ยนจาก สอง ดี wireframe มาเป็น Shade with Edge จะเห็นว่าตรงนี้ครับมันมีพื้นผิวแล้วนะครับผม ไอ้เส้นตารางตรงนี้ครับมันอ่ามันตัดผ่านตัวพื้นผิวเฉยๆเนาะ เราสามารถเอาออกได้นะครับผมตัวนี้เนาะถ้าใครยังไม่มีในส่วนของแถบข้างล่างนี้นะครับ เราก็สามารถคลิกติ๊กถูกตรงนี้ครับให้หมดได้เลยนะครับผมในคลิปก่อนหน้าจะมีสอนการ setup เนาะในส่วนของตัว template ไว้แล้วนะครับ คราวนี้ครับง่ายๆเลยครับ เราคลิกที่ตัวนี้ครับ ใครจะพิมพ์ใช้คำสั่ง extrude ก็ได้ หรือใครจะคลิกตัวไอคอนนี้ก็ได้อย่างที่ผมเคยบอกนะครับผมแล้วก็ทำการ extrude เพียงเท่านี้ก็สามารถ extrude ได้แล้วครับ